อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือมองธรรมถูกทาง มีสุขทุกที่ โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม พระเจ้าอโศกอีกที เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่สำคัญเลยพูดบ่อยๆ บอกว่าญาติโยมชาวบ้านควรถือเอาพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามคติไม่ยึดติดถือมั่นนี้ สำหรับชาวบ้าน ชาวเมืองยิ่งสำคัญ เอาหลักไม่ยึดติดถือมั่นนั้นมาใช้กับเรื่องทรัพย์และอำนาจ ผลประโยชน์และความยิ่งใหญ่ให้ได้ก่อนเถอะ นี่แหละบททดสอบขั้นต้นที่ชะงัด ถ้าทำได้ก็ก้าวต่อไหว ตั้งคำถามว่าร่ำรวยยิ่งใหญ่แค่เลื่อนลอยหรือเพื่ออะไร เอาแนวธรรมมาเรียบเรียงได้ความเป็นพระราชดำริของพระเจ้าอโศกมหาราชว่า ทรัพย์ยศนี้เป็นของนอกกายไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่อยู่ใต้อำนาจความปรารถนาของเรา แต่เป็นไปตามเหตุปัจจัย เราจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ และมันก็ไม่ใช่ความหมาย ไม่ใช่แก่นสารของชีวิต มันให้ความสุขที่แท้และยั่งยืนแก่ชีวิตไม่ได้ เราเคยลุ่มหลงแสวงหาทรัพย์และอำนาจมาบำรุงบำเรอความสุขสบาย และแสดงความยิ่งใหญ่ของตนเอง เดี๋ยวเถิด ทั้งทรัพย์ยศอำนาจและทั้งตัวเรา ก็จะดับสิ้นสูญเปล่าหายไปจากกัน เพราะฉะนั้นจะปล่อยให้ตัณหาอุปาทานบงการครอบงำเรา มัวเขลายึดติดถือมั่นมันอยู่ทำไม ไม่เอาแล้ว ต่อไปนี้ถอนตัวเป็นอิสระออกมา เราจะปฏิบัติการด้วยปัญญา จะใช้ทรัพย์และอำนาจนั้นให้เป็นประโยชน์ตามเหตุผลตามความชอบธรรม ทรัพย์ที่มีเกินจำเป็นสำหรับชีวิตของเรา จะอาศัยอำนาจเป็นอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่เพื่อนร่วมโลก เป็นเครื่องมือของธรรมที่จะทำความดีงามให้แก่สังคมสืบต่อไป แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ทรงใช้ทรัพย์และอำนาจที่พระองค์มีในการทำความดี สร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่ประชาชนเป็นการใหญ่ ตามนโยบายธรรมวิชัย ถ้าพระเจ้าอโศกไม่มีทรัพย์ ไม่มีอำนาจ พระเจ้าอโศกก็ทำความดีอย่างนั้นไม่สำเร็จ ถ้าพระเจ้าอโศกมีทรัพย์มีอำนาจ แต่มัวยึดติดถือมั่นในทรัพย์และอำนาจ พระเจ้าอโศกก็ได้แต่ลุ่มหลงมัวเมา แล้วก็คงจะใช้ทรัพย์และอำนาจนั้นข่มเหงเบียดเบียนคนอื่นได้มากมายและรุนแรง แต่นี่เพราะเหตุที่พระเจ้าอโศกทั้งมีทรัพย์ มีอำนาจ และทั้งไม่มัวเมายึดติดถือมั่นในทรัพย์และอำนาจ แต่มีธรรม รู้ความหมายใช้เป็น ทรัพย์และอำนาจก็เลยกลายเป็นอุปกรณ์สร้างสรรค์ประโยชน์สุขและความดีงาม ทำให้เกิดประโยชน์มหาศาลอย่างที่ว่ามา รวมทั้งทำให้พระพุทธศาสนามาถึงเราในประเทศไทยด้วย สุขคือโอกาส ทุกข์คือแบบฝึกหัด ความสุขเป็นเรื่องใหญ่ สำคัญอย่างยิ่ง เหมือนว่าทุกคนจะถือเป็นจุดหมายของชีวิต แต่ตามปกติหายากที่จะได้ยินใครพูดว่าเขามีชีวิตที่มีความสุข นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ซึ่งกล่าวออกมาชัดเจน เหมือนเป็นคำประกาศว่า สุสุขังวตะชีวามะ เรามีชีวิตเป็นสุขนักหนอ ผู้ที่สนทนากับพระพุทธเจ้ายอมรับว่าพระองค์ทรงมีความสุขยิ่งกว่าองค์พระราชามหากษัตริย์ เรื่องเกี่ยวกับความสุขนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้มากมาย ทั้งประเภทและระดับของความสุขที่มีมากหลาย ทั้งข้อดีข้อเสียของความสุขต่างประเภทต่างระดับเหล่านั้น ตลอดจนวิธีปฏิบัติต่อความสุขความทุกข์ให้ได้แต่คุณโดยไม่เกิดผลร้าย ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับความสุขนั้นน่าสนใจ แต่หลักที่น่ารู้ไว้ก่อนแต่ต้นคือวิธีปฏิบัติต่อความสุข รวมทั้งต่อความทุกข์ที่ตรัสไว้4ข้อคือ 1. ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้ถูกทุกข์บีบเค้น 2. ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบธรรม 3. ไม่สยบหมกมุ่น แม้แต่ในความสุขที่ชอบธรรมนั้น 4. เพียรพยายามทำเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป โดยนัยยะคือเพียรปฏิบัติให้ลุถึงสุขที่ประณีตขึ้นไปจนสูงสุด ขอโอกาสไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ขนาดรวบรัดก็จะพูดยาวที่สุด สาระของเรื่องนี้ใหญ่ครอบคลุมพระพุทธศาสนาทั้งหมด ข้อที่1 ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้โดนทุกข์ ตามเรื่องเดิมพระพุทธเจ้าตรัสสนทนากับพวกนิครนถึงเน้นไปที่การบำเพ็ญตบะของเขา คือการทรมานตัวเอง เช่นโกนศีรษะ แทนที่จะใช้มีดโกนก็ถอนผมทีละเส้น จะนอนก็ใช้เตียงหนามหรือติดตะปูไว้ทิ่มแทงตัว ถ้าดูที่คนทั่วไปก็เช่นคนที่นั่งนอนอยู่ดีๆ ไม่มีใครมาทำร้ายตัวเลย ก็เก็บเอาอาการกิริยาและถ้อยคำที่ขัดตาขัดหู จากคนโน้นคนนี้มาคิดปรุงแต่งไปต่างๆ ให้หงุดหงิดขัดเคืองใจทำร้ายตัวเอง ที่ตื้นกว่านั้นก็อย่างคนดื่มสุราอัดยาเสพติด ทั้งที่ตัวเองก็เป็นปกติดีอยู่ กลับไปเอาสารที่ร่างกายไม่ได้ต้องการ แถมมีพิษภัยเป็นโทษต่อชีวิตร่างกายมาก สมัครใจเองเอามันมาใส่เข้าไปในร่างกาย แล้วก็ทำลายสุขภาพและคุณภาพของตัวเอง เหมือนกับโดยตั้งใจและโดยเต็มใจ ตัวอย่างอื่นยังอีกเยอะ เช่น คนขับรถซิ่ง หรือคนทำอะไรเสี่ยงๆ โดยไม่มีเหตุผล เป็นต้น มีมาก แต่ในขั้นลึก ปุถุชนทั่วไปนี่แหละ มักเอาทุกข์มาใส่ตัวอยู่เรื่อย หมายความว่าเป็นธรรมดาของสังขารที่ว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ผันแปรไป เป็นอนัตตา เรารู้ทันความจริง เราก็ดำเนินชีวิตให้ดี ทุกข์ตามธรรมชาติก็มีของมันไป เราก็ไม่เอามันเข้ามาเป็นทุกข์ที่จะทับถมตัวเรา เราก็โล่งเบาไปขั้นหนึ่ง แต่นี่ตรงข้าม คนมักปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไม่เอาปัญญาที่รู้เท่าทันมารักษาตัวให้เป็นอิสระไว้ จึงเอาทุกข์ที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้นมาปรุงแต่งเป็นทุกข์ในใจของตัว กลายเป็นเอาทุกข์มาทับถมตนเองกันมากมาย แม้แต่โลกธรรมทั้งหลาย ถ้าเราเอาปัญญาที่รู้เท่าทันมาวางใจให้ถูกต้อง แทนที่จะบอบช้ำหรือเสียหายก็สามารถเอาประโยชน์จากมันได้ เริ่มต้นก็มองเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ว่า อ้อ นี่เราได้เห็นแล้วไง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเราอยู่ในโลกจะต้องเจอโลกกระทำเป็นธรรมดา เราก็เจอจริงๆ ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้เอง เราได้เห็นได้รู้แล้ว เมื่อมองเป็นประสบการณ์สำหรับศึกษา เราก็เริ่มวางใจต่อมันถูกต้อง ตั้งหลักได้ ไม่ไปรับกระทบเอามาเป็นทุกข์ข้างในทับถมใจตัวเอง ยิ่งกว่านั้นเราก้าวต่อไปโดยคิดจะฝึกตนเอง พอทำใจว่าจะฝึกตัวเราจะมองทุกอย่างในแง่มุมใหม่ เริ่มด้วยมองเป็นบททดสอบ คือทดสอบใจและทดสอบสติปัญญาความสามารถ ไม่ว่าดีหรือร้ายเข้ามา เราก็ได้ทุกที อย่างน้อยก็ทำให้เราเข้มแข็งยิ่งขึ้น เหนือกว่านั้นก็ได้ฝึกฝน ได้พัฒนาตัวยิ่งขึ้นไป โดยใช้เป็นบทเรียนเป็นต้น เฉพาะอย่างยิ่ง ทุกข์เป็นแบบฝึกหัด เป็นเครื่องฝึกสติ ฝึกปัญญา ฝึกการแก้ปัญหาเป็นต้น แม้แต่เคราะห์ซึ่งเป็นโลกธรรมที่ร้ายก็กลายเป็นโอกาสที่ตัวเราจะได้ฝึกฝนพัฒนา ข้อที่2 ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม อันได้แก่สุขที่เราควรได้ควรมีตามเหตุปัจจัย ซึ่งเรามีสิทธิ์ที่จะได้ เช่น ถ้าเป็นความสุขทางวัตถุ ก็เน้นที่ผลจากการประกอบอาชีพการงานด้วยความขยันหมั่นเพียรโดยชอบธรรม พึงระวังไม่ให้สุขของเราเกิดมีโดยตั้งอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น ไม่ให้เป็นความสุขที่เบียดเบียน ก่อความเดือดร้อนแก่ใครๆ จึงจะเป็นความสุขที่ชอบธรรม เราสุขผู้อื่นก็ไม่ทุกข์ ถ้าให้ดียิ่งกว่านั้นก็ให้เป็นสุขด้วยกัน เป็นสุขที่เผื่อแผ่ ซึ่งช่วยให้เกิดความสุขขยายกว้างขวางออกไป คนเรานี้จะต้องรู้จักพัฒนาความสุข ไม่ใช่ว่าชอบความสุข อยากมีมันนัก แต่ขาดความรู้เข้าใจ ไม่รู้จักความสุขเลย ได้แค่อยู่อย่างพร่ามัวกับความยึดถือด้วยโมหะ ในภาวะอย่างหนึ่งว่าเป็นความสุข แล้วก็ใช้เวลาทั้งชีวิต ตะเกียกตะกาย วิ่งไล่ไขว่คว้า ไม่ทันถึงความสุขนั้น ชีวิตก็จบไปก่อน โดยวิธีพูดอย่างหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนา การพัฒนาความสุขนั่นแหละคือการศึกษา กรรมที่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมจึงก้าวไปในสุข และผ่านความสุขต่างๆหลายแบบ และหลายขั้นหลายระดับ ดังที่ท่านจัดแบ่งไว้นานานัยยะ ขอรวบรัดไว้ที่นี้เป็นสุข3 คือ 1. สุขแบบแข่งแย่งหรือชิงกัน 2. สุขแบบประสานหรือสุขด้วยกัน และ 3. สุขแบบอิสระ แม้แต่ผู้มีสุขที่ไม่ตั้งอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น ส่วนมากก็ยังอยู่ในขั้นมีสุขแบบแข่งแย่งหรือชิงกัน ซึ่งโดยทั่วไปเป็นความสุขเนื่องด้วยวัตถุ อันจะต้องได้ต้องเอา ถ้าเขาได้เราก็เสีย ถ้าเราได้เขาก็เสีย ถ้าเขาสุขเราก็ทุกข์ ถ้าเราสุขเขาก็ทุกข์ พอเราได้มาเราสุข คนอื่นเสียหรืออดเขาก็ทุกข์ แต่พอเขาได้เราเสียเราอด เขาสุขเราก็ทุกข์ เป็นความสุขที่ไม่เอื้อกัน ยังก่อปัญหา เมื่อพัฒนาจิตใจขึ้นไป พอมีความรักแท้ คือเมตตาที่ต้องการให้คนอื่นเป็นสุข เราก็เริ่มมีความสุขแบบประสาน คือเราทำให้เขาสุข เราก็สุขด้วย เหมือนความรักของพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเป็นสุข แล้วก็พยายามทำอะไรๆเพื่อให้ลูกเป็นสุข แล้วมีความสุขเมื่อเห็นลูกเป็นสุข เมื่อเราพัฒนาจิตใจโดยแผ่ขยายเมตตาหรือธรรมอื่น เช่นศรัทธา เราก็มีความสุขเพิ่มขึ้น โดยที่คนอื่นก็มีความสุขด้วย เป็นความสุขจากการให้ที่เจริญในธรรม ซึ่งทำให้โลกมีสันติสุข เริ่มตั้งแต่ในครอบครัวไปเลย นี่พูดพอเป็นแนวในเรื่องการพัฒนาความสุข ซึ่งจะต้องก้าวต่อไปในความสุขที่ชอบธรรม ขึ้นไปจนถึงความสุขที่เป็นอิสระ อันบรรจบเป็นจุดหมายของวิธีปฏิบัติต่อความสุขที่ครบตลอดทั้ง4ข้อ ข้อ 3 ไม่สยบมัวเมาในความสุขแม้ที่ประณีต แม้ว่าความสุขที่ชอบธรรมนั้นเรามีสิทธิ์เสพ ไม่ต้องไปสละละทิ้ง แต่ท่านก็ให้ระวัง เพราะแม้แต่ในการเสพความสุขที่ชอบธรรมนั้น เราก็อาจปฏิบัติผิดได้ จุดพลาดอยู่ตรงที่ว่าเราเสวยสุขชอบธรรมที่เรามีสิทธิ์เสพนี่แหละ แต่ถ้าเราเกิดไปติดเพลินหลงมัวเมา ความสุขก็จะกลับกลายเป็นปัจจัยของความทุกข์ และทำให้เกิดโทษได้ ข้อสำคัญคือทำให้เกิดความประมาท สุขแปลว่าคล่อง ง่าย สะดวก เมื่อมีสุขจะทำอะไรก็ทำได้ ง่าย ได้คล่อง ได้สะดวก ความสุขจึงเป็นโอกาส มีอะไรควรทำก็รีบทำ จะได้ผลมาก ดังนั้นยามสุขเมื่อเราไม่ประมาท ก็ทำการดีงามสร้างสรรค์ได้มากที่สุด ความสุขก็เป็นโลกธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นอนิจจัง เกิดดับ มีหมด กลับกลายได้ ถ้าเรารู้ทันความจริงและไม่ประมาท เมื่อโชคหรือโลกธรรมที่ดีมีมา เราเป็นสุข เราก็ใช้โชค เช่น ลาภยศ เป็นเครื่องมือเพิ่มพูนแผ่ขยายความสุข เราใช้มันทำความดี ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ทำให้ความสุขขยายจากตัวเรา แผ่กว้างออกไปสู่ผู้คนมากมายในโลก นี่ก็คือใช้ความสุขเป็นโอกาสสร้างสรรค์แผ่ขยายความสุข ข้อที่ 4 เพียรทำเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป คือพัฒนาความสุขที่ประณีตและสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงภาวะไร้ทุกข์ หรือบรมสุข ความสุขทุกระดับที่พูดมาเป็นสุขสัมผัส ยังมีเชื้อทุกข์ ผันผวนผกผันได้ ท่านจึงให้ปฏิบัติอย่างที่ว่ามาแล้ว คือไม่ติดเพลินแม้แต่ในสุขที่ชอบธรรม คือให้ไม่ประมาท เพื่อจะได้ก้าวต่อไป นั่นก็คือให้พัฒนาการมีความสุขต่อไป จนถึงความสุขสูงสุด ความสุขสูงสุดก็คือความสุขที่ไม่เหลือเชื้อแห่งทุกข์ จึงเรียกว่าบรมสุข ก็คือภาวะไร้ทุกข์นั่นเอง ซึ่งย่อมถึงได้ด้วยการทำเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป อันเป็นวิธีปฏิบัติข้อ 4 ที่เป็นสุดท้ายนี้ นี่คือสุขแท้ของจิตที่เป็นอิสระ ซึ่งเกิดจากปัญญาสว่างแจ้ง อันเป็นความสุขเต็มอิ่มที่มีประจำอยู่ในตัวตลอดทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องแสวงหาอีกต่อไป สำหรับบุคคลผู้เช่นนี้ ชีวิตที่เป็นอยู่ก็ดำเนินด้วยปัญญา ที่ทำการไปให้ทันกันถึงกันกับกระบวนแห่งเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ให้ได้ผลดีที่สุด ส่วนในจิตใจก็มีความรู้ทั่วทัน เป็นอิสระ อิ่มเต็มด้วยความสุข กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์